สวัสดีครับ คลิปนี้ลุงทูนสิพาทุกคนมาเบิ่งศาลากลางน้ำของลุงทูน ลุงทูนเฮ็ดไว้โดนเติบแล้วครับ กับเนื้อเนื้อที่หม้องนี้อยู่แถวนี้ครับ บริเวณนี้ครับ แต่ว่าเป็นปล่อย ปล่อยไว้เป็นที่ว่าง บ่ได้เฮ็ดหยังครับ มื้อนี้มีโอกาสก็เลยมา เบิ่งครับศาลากลางน้ำลุงทูนเฮ็ดไว้ ไม้มีแต่งามๆเลยเด้อครับแต่ว่าบ่ค่อยได้ มาเบิ่งมันก็ บ่ค่อยดีปานใดล่ะครับ แต่ว่าบ่ทันผุเด้ครับ
ยังสามารถขึ้นมาพักผ่อนได้คือเก่าครับ นี่เป็นด้านบนครับ ลุงทูนสิเฮ็ดไว้สองชั้น ข้างล่างก็นั่งได้ครับ ข้างบนก็นั่งได้ บรรยากาศแถวนี้ร่มเย็นครับ พื้นที่ตรงนี้มันติดกับห้วยพอดี คิดไว้ว่าข้างล่างสิเลี้ยงปลาครับ แต่บ่ทันได้มีเวลาว่างเลย ตอนเฮ็ดแรกแรกก็ เอาพวกต้นไม้พวกหยังออกทั้งหมดนะครับนี่อยู่ในสระนี่ แต่ตอนนี้มันเริ่มรกแล้วครับ ลุงทูนเฮ็ดนี่บ่ได้ลงเสาเข็มเด้อครับ ใช้วิธีการ เอาท่อฝังดินครับ เทลีนแล้วก็เอาเสาตั้ง แล้วก็หล่อต้นเสาขึ้นให้มันมีความแข็งแรงครับ เพราะว่าซื้อเสาต้นน้อยน้อยมา ช่วยกันเฮ็ดอยู่สองสามคนนี่ล่ะครับ ใช้เวลาเฮ็ดก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง ก็เรียบร้อยครับ ช่วงแรกแรกนี่ที่เฮ็ดน้ำมันบ่ค่อยมีครับ ผ่านไปจักหน่อยน้ำมันขึ้นฝนตกมาใส่ก็น้ำเต็มคือเก่าครับ หลังจากที่เฮ็ดแล้วก็ทาสีครับ ทาสีขาวเคลือบไว้ บ่ให้ปลวกมันกินครับ เคลือบสีไว้ อันนี้เป็นบรรยากาศยามคืน เฮ็ดช่วงหว่างที่ โควิดกำลังระบาดครับช่วงนั้น กลับมาบ้านก็พวกใดมีความสุ่มเสี่ยงเพิ่นก็ให้ แยกตัวออกนะครับ ก็เลยได้มีเวลาเฮ็ด ตอนนี้รกแรงครับ พวกหญ้าพวกผักบุ้งมันเกิด บริเวณขอบสระนี่ครับ ข้างล่างก็เต็ม น้ำก็หลายอยู่ครับ แต่ว่าไม้ยังใช้การได้ดีอยู่ครับ บ่ทันมีผุเลย นี่น้ำข้างล่างครับ ผักบุ้งเกิดหลายครับ มันเลยรกครับนี่ ถ้าสิเลี้ยงปลาอีหลีก็ต้อง มาออกล่ะครับ จั่งสิเลี้ยงได้ บรรยากาศข้างบนก็ นั่งพักผ่อนได้สบายครับ ช่วงนั้นลุงทูนก็มานอนอยู่ข้างบนนี่แหละครับ อันนี้คือด้านล่าง เฮ็ดไว้สองชั้นครับ ด้านล่างก็นั่งพักผ่อนได้คือกันครับ ด้านล่างนั่งนี่อยู่ติดน้ำเลยนะครับ เพราะว่าวัดระยะไว้นี่ น้ำท่วมเต็มสระ มันก็สิอยู่ ใกล้เคียงกับชั้นล่างพอดีครับ สิมีความห่างประมาณ ยี่สิบเซนนี่แหละครับ